โสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน และเชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดชัยภูมิอย่างต่อเนื่อง ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ที่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในจังหวัดชัยภูมิ จนปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ในการนี้โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ประกอบอาหาร เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดชัยภูมิแห่งที่ 2 โดยจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ประกอบอาหารปรุงสุก มอบให้แก่ประชาชนที่เดือดร้อน ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วันละ 2 มื้อ ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ซึ่งการดำเนินการในวันนี้เป็นวันสุดท้าย โดยได้เพิ่มปริมาณอาหารเป็นวันละประมาณ 15,000 กล่อง ประกอบด้วย ข้าวไก่ทอด หมูหวาน หมูกระเทียม ผัดกะหล่ำปลี และผัดกระเพราหมูสับ ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด จากนั้นได้เชิญถุงยางชีพพระราชทานจำนวน 50 ชุด พร้อมเรือพึ่งพา ซึ่งภายในบรรจุวัตถุดิบและของสดสำหรับการประกอบอาหาร เช่น เนื้อสัตว์ น้ำมัน น้ำปลา ผักสด และอุปกรณ์ทำครัว อาทิ เตาแก๊สปิกนิก กระทะ ตะหลิว รวม 50 ชุด นำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านโนนขุนทิพย์ ตำบลคอนสวรรค์ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และสามารถประกอบอาหารได้เอง เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวยังมีน้ำท่วมขังในระดับที่สูง ยังความปลาบปลื้มและสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยเป็นล้นพ้น